แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวที่วัดสูงเม่นค่ะ ได้ถวายคัมภีร์ธัมม์ปารมี อุทิศถวายเป็นพระราชกุศลพ่อหลวง ร.9 เมื่อเวลา 19:09 น. วันที่ 5 ธันวาคม 2565 ที่วัดสูงเม่น อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ ร่วมกับคณะศรัทธาวัดสูงเม่น นำโดยนางจงกลณี อินทรสมใจ นายกเทศมนตรีตำบลสูงเม่น ซึ่งเป็นประธานในพิธี นางสาววันเพ็ญ แก้วกัน ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอสูงเม่น ร่วมปฏิบัติธรรมเพื่อพ่อที่จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 3-5 ธันวาคม ที่วิหารพระเจ้าใจ๋ดี วัดสูงเม่น เพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่พ่อหลวง ร.9 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระมหากษัตริย์ผู้ทรงธรรม โดยกิจกรรมนี้เริ่มเวลา 19:09 น. มีการสวดธรรมนิยามและถวายคัมภีร์ธัมม์ปารมี อุทิศถวายเป็นพระราชกุศล จากนั้นเจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาคัมภีร์ และปฏิบัติธรรมตามแนวกรรมฐานโบราณ แบบธรรมานุสติ อุทิศถวายเป็นพระราชกุศล ต่อจากนั้นทั้งหมดร่วมกันจุดประทีปล้านนา เป็นเลข 9 และ 5 และเดินจงกรมเวียนธรรม และนำอุทิศแสงเทียนแสงธรรม อุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แผ่เมตตาและอุทิศบุญทำทานไปให้ทุกดวงวิญญาณทั่วสากลโลก ซึ่งกิจกรรมนี้ฝ่ายสงฆ์นำโดยพระครูปัญญาสารวินิต เจ้าอาวาสวัดสูงเม่น พร้อมพระภิกษุสามเณรวัดสูงเม่นรวม 10 รูป มีพระครูวิบูลย์สารพันธ์ ด็อกเตอร์ผู้อำนวยการสถาบันอนุรักษ์คัมภีร์ใบลานวัดสูงเม่น และพระอาจารย์ธินกร อาภาธโร พระวิปัสสนาจารย์ เป็นฝ่ายนำกิจกรรม ฝ่ายฆราวาสนำโดยนายกเทศมนตรีตำบลสูงเม่น พร้อมด้วยมัคคุเทศก์ลานธรรมวัดสูงเม่น สภาวัฒนธรรมอำเภอสูงเม่น โรงเรียนสูงเม่นวิทยาคาร และญาติโยมจากหลายพื้นที่ในจังหวัดแพร่ ซึ่งการปฏิบัติธรรมเพื่อพ่อจัดขึ้น 3 วัน ในระหว่างวันที่ 3-5 ธันวาคม สำหรับการจุดประทีปเป็นเลข 9 และเลข 5 นั้น เลข 9 คือรัชกาลที่ 9 ส่วนเลข 5 คือวันที่ 5 ธันวาคม ซึ่งเป็นวันพ่อ ส่วนการถวายคัมภีร์ธัมม์ปารมีอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลนั้น เป็นการจัดขึ้นเป็นครั้งแรก เพราะว่าสูงเม่นเป็นแหล่งเก็บรวบรวมคัมภีร์โบราณเก่าแก่อันทรงคุณค่าที่มีมากที่สุดในล้านนา และมากที่สุดในโลก ทางวัดจึงทำพิธีตานธรรมและอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่พ่อหลวง ร.9 ที่เป็นหนึ่งเดียวค่ะ
อิมานิ อาสนะ ปฏิคันหาตุ ถวาย เก้าอี้ ไว้ในพวกกันเนี่ยนะ เรามีทำเป็นชุดสุดกลาง สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ระนังคัจฉา มิธัมมังสรณังคัจฉามิสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสังขานังทุกขโรคภยังวิวัญชัยเย เจ้าใจดี มองที่พระพักตร์พระเจ้าใจดี พุทโธ พุทโธ พุทในท้องในร่างกายของเรา แล้วก็ให้บริกรรม พุท หายใจเข้าโธ โดยเห็นรูป องค์พระพักตร์ พุท โธ พุท โธ ยันโต โพธิยาโม เร สกยานัง นันทิวัตโน เอ วังตโห หิจยาสุชยามปารา มิตาปา ลังเก
สู่วันที่5นะ ซึ่งก็ตรงกับอายุของท่านในขณะนี้คือ
เอาไปเลยลูก นโมมาแล้ว
เก็บรองเท้าทั้งหมดเลยลูกเก็บทั้งหมดเลยลูกเก็บทั้งหมดเลยนะขึ้นมาไว้หมด เก็บรองเท้าไว้หมดเลยนะทั้งหมดเลยลูกช่วยเก็บรองเท้าลูกรองเท้าที่อยู่ขวางเก็บขึ้นมาเลยลูกเก็บขึ้นมาก่อน เดี๋ยวเราจะได้กล่าว ใน ณ บัดนี้ ชื่อศรัทธา ของใครว่าไปดังๆพระธินกรอภาธโรแก้วเทวบุตรเทวดาทั้งหลาย ขอให้จงเป็นพลวะปัจจัย นิพพานะปัจจโยโหตุ พานะปัจจโยโหตุโนนิจังพร้อมๆกันเลยเด้อ ตั้งนะโมสามจบเด้อนิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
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 นิพพานะปัจจโย
นิพพานะปัจจโยโหตุ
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 นิพพระฤาษีพระเจ้าจึงได้กล่าวว่า เหตุที่พวกท่านไม่สามารถขึ้นไปได้ นะสุปัญญาซึ่งขณะนั้นก็เป็นเทวดาชื่อว่าสุปัญญาเทพบุตรในครั้งนี้ก็คือนิพพานสูตร ดังนั้นขอให้พวกเราทุกท่านขณะที่นั่งภาวนานี้ ขอให้ภาวนาในใจไว้เด้อ เรา ทั้งหลายจงภาวนาในปัจจโยโหตุ สิ่งเหล่านี้ มันเป็นความปรารถนาที่เราจะได้มากับ